ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นกำไล ฝันเห็นกำไลแปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่วงกลม เราจะใช้ไพ่ทาโร่วงกลม เปิดทำนายดวงให้นะคะว่า ฝันเห็นกำไลแปลว่าอะไร มีไข่อีสเตอร์ด้วย มีการแก้แค้น มีได้ของขวัญ ไพ่อันนี้เป็นนักฆ่าหญิง เป็นนักฆ่าผู้หญิงฆ่าตัดคอเศรษฐี ชาว เอ่อ พูดผิด ท่านที่ฝันเห็นกำไลเนี่ยนะ ท่านที่ฝันเห็นกำไลเนี่ย ท่านจะต้องระมัดระวังอ่ะ ศัตรูเก่าอ่ะ จะตามมาล้างแค้นนะ ท่านจะต้องระมัดระวังอ่ะ ศัตรูเก่าจะตามมาล้างแค้นได้ ต้องระมัดระวังให้มากนะคะ ระมัดระวังศัตรูเก่าเนี่ยจะตามมาล้างแค้นท่านได้ ท่านจะสามารถทำงานเก็บเงินได้ค่ะ ท่านควรจะไปไหว้พญานาคขอพร สิ่งที่เคยใฝ่ฝันไว้ สิ่งที่เคยใฝ่ฝันไว้ จะสมหวัง สิ่งที่เคยใฝ่ฝันไว้จะสมหวัง ธุรกิจการงานจะเจริญก้าวหน้าดี จะมีคนเพศเดียวกันมาชอบคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็มีผู้ชาย มีตุ๊ด มีเกย์มาชอบ หากท่านเป็นผู้หญิงก็มีทอมมีเลสเบี้ยนมารักนะคะ ฝันเห็นกำไลเนี่ยจะต้องระมัดระวังศัตรูเก่าจะตามมาล้างแค้น แต่จะมีงานเข้ามาเยอะค่ะ ท่านจะสามารถทำงานเก็บเงินเก็บทองได้ สิ่งที่เคยไปอธิษฐานจิตขอพร ก็จะสมหวัง เลขนำโชค สอง ห้า หก สอง ห้า หก ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มานะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ